สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ อ่ะ อันดับแรกมาเช็ค energy ของทุกๆคนนะคะ เฟิร์สใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเช็คพลังงานของทุกคน ลัคนาราศีเนาะ Justice ค่ะ อุ๊ย แสงมันสะท้อนเนาะ นิดนึง อ่ะ วางตรงนี้แล้วกัน เก้าถ้วย ว้าว energy ดีนะ Queen of Cups Nine of Wands ว้าว สิบเหรียญ คุยทุกคน energy ดีมาก หรือเฟิร์สจะเปิดเป็นสิบไปนี่เลย สิบไปเลยแล้วกันเนาะ เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ อ่า สามถ้วย ว้าว แปดเหรียญ ว้าว มีแต่ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลย แล้วก็เด็ก เด็กดาบ จริงๆเหมือนแบบเฟิร์สรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคุณเจอเรื่องอะไรเนาะ หัวข้อก็ มันก็ยังงงๆ หัวข้อมันควรจะแบบเปิดไพ่มา มันน่าจะมีแบบอะไรที่มันแบบหนักๆหน่วงๆเนาะ แต่ energy วันนี้ทุกคนดีมากเลยนะ พูดเลยว่าไม่รู้ว่าเจอสถานการณ์อะไรอยู่ แต่ energy ในวันนี้ดีมาก คุณปรับสมดุลในตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในตัวตนของคุณเนาะ เฟิร์สพูดหมดอย่างเนาะ มีทั้ง มีทุกธาตุทุกราศีนะคะ เนี่ย แล้วก็มีไพ่ มีไพ่ดีมากเลยอะ <coughs> คือตะลึงกับไพ่อยู่ กำลังอึ้งอยู่ทุกคน Queen Cup แล้วก็อัศวินไม้ อืม มีแต่ว่ามีเด็ก มีเด็กดาบขึ้นมา อาจจะเกี่ยวกับการที่แบบเหมือนเวลาจะทำอะไรหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ต้องไตร่ตรองให้ดี อืม อย่าเพิ่งใจร้อน อาจจะมีความแบบใจร้อนบ้างในบางทีนะคะ เหมือนต้องลองคิดไตร่ตรองดูว่าสิ่งที่กำลังทำ เฟิร์สมองว่าหลายๆคนอะ เหมือนกำลังสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ อืม เหมือนกำลังจะสร้าง กำลังจะสร้างหรือกำลังจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างอยู่อะ แล้วซึ่งแบบ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ในสิ่งที่คุณคิดอะ อืม มันแบบ มันมีความ abundant ด้วยอะ อุดมสมบูรณ์ อาจจะมีการเฉลิมฉลองก็ได้ แล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ความมั่นคง แถมยังเหมือนแบบมีกัลยาณมิตร หรือจะได้เจอคู่ด้วยหรือเปล่าใดๆ อืม เหมือนมีคนมาเหมือนแบบ support สนับสนุนร่วมทางกัน สมมติว่าคุณเป็น Queen Cup ใช่ไหม เป็น Queen ถือถ้วย เป็นคนที่แบบ เป็นนักเยียวยาก็ได้นะ เป็น healer ก็ได้ เป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่น บางคนอาจจะเป็น empathy เป็น empath ก็ได้ ที่แบบสามารถรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ รับพลังงานจากสิ่งรอบข้างได้ อืม รับความรู้สึกจากผู้คนได้ เวลาคุณไปแบบพื้นที่ไหนๆอะ อืม ที่แบบ มีพลังงานลบอะไรเงี้ย คุณจะสัมผัสได้ แล้วคุณจะรู้สึกอึดอัด หรือว่าคนคนนั้นน่ะที่คุณไปอะ เขาเป็นแบบมีความเศร้า มีความเครียดอะไรเงี้ย คุณจะรับ รับความรู้สึกเขาได้ คุณจะรู้เลยว่าเขาไม่โอเค อะไรฟีลนั้นนะคะ แต่เฟิร์สมองนะ ไม่รู้ว่าคุณเจอหรือยัง อันนี้อาจจะเป็นคู่คุณก็ได้ เขาแบบดูค่อนข้างที่จะใจร้อน เป็นคนไฟลุกไฟแรง มีไฟ เพราะว่ามีไพ่คู่ขึ้นมาเนาะ เฟิร์สก็คิดว่าอาจจะเป็นคนที่แบบมาช่วยเสริม อาจจะเป็นเพศ เอ่อ แอล จี บี ที คิว เหรอ เฟิร์สเรียกไม่ถูกเนาะ เป็นเพศ แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีเก้าถ้วยขึ้นมา เออ แล้วก็เขาคนนั้นจะแบบเป็นแบบ คนไฟแรงอะ คนมี passion คนที่แบบมีความกระตือรือร้น มีแบบมี passion ที่จะทำนู่นทำนี่ พร้อมที่จะสร้าง เออ เหมือนแบบกำลังไฟแรงสามารถมา support คุณได้เลยอะ จริงๆ เหมือนแบบมาช่วยเสริมกันเลยอะ อืม แล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ความแบบ มั่นคงด้วย แต่มีบางอย่างที่เขาอาจจะใจร้อนหรือแบบคุณต้องถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานคุณเนาะ เนี่ยถ้าทั้งสองเนี่ยมันเป็นพลังงานคุณหรือใคร ใครก็ตามที่มาฟังอะแบบ อาจจะถ้าเจอเหตุการณ์ที่เหมือนจะต้องตัดสินใจอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องไตร่ตรองหรืออาจจะต้องมีการ พิจารณาดูให้ดีก่อนว่าสิ่งสิ่งนั้นที่ทำอะสมมตินะเฟิร์สยกตัวอย่างเช่นคุณจะสร้างอะไรเงี้ยแล้วให้คุณคำนึงถึงประโยชน์ อืม ประโยชน์ ต่อผู้คนด้วยสมมติธุรกิจเนี้ย อืม คุณหวังเพื่อเงินเพื่อสร้างรายได้อย่างเดียว หรือคุณมุ่งเน้นไปที่มันเป็นประโยชน์ด้วย อืม เหมือนแบบว่าจากที่ก่อนหน้านี้เนาะไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาเนี่ย ต่อจากนี้ไปอะถ้าคุณจะทำอะไรอะมันจะผ่านไปได้ดีแน่นอนแล้วมันจะนำไปสู่ความมั่นคงด้วย ก็คือจะเฟิร์สจะบอกว่าทางกายภาพของคุณอะมันจะดีขึ้น ถ้าคุณเหมือนเปลี่ยนมุมมองเนาะเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแบบ มองอีกมุมนึงหรือเปลี่ยนความคิดอีกแบบนึงก็คือจากที่จะไปเน้นตรงเม็ดเงินว่าฉันจะทำธุรกิจนี้เพื่อเงิน แต่คุณลองเปลี่ยนเป็นแบบว่า ฉันจะทำสิ่งเนี้ย เออ แบบเพื่อเพื่อประโยชน์อ่ะเน้นไปทางแบบมันเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนด้วยให้ใช้ตรงเนี้ยเป็นแรงผลักดันแล้วไอสิ่งที่เป็นพวกเม็ดเงินเนาะมันจะตามมาเองทางกายภาพมันจะมาเสริมเองให้คุณแบบใช้ passion ของคุณใช้ความรักของคุณสิ่งที่คุณรักมันมีประโยชน์ไหมหนึ่งแล้วก็เอ่อเป็นสิ่งเอ้ยสิ่งที่คุณจะทำเอ่อคุณรักในสิ่งนั้นไหมคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกหลงไหลในสิ่งนั้นไหมและเป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นด้วยไหมเนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะเหมือนเป็น soul plan ของคุณอะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณลองทำแล้ว มันใช่อะเนาะอืม ไม่รู้เฟิร์สเฟิร์สแบบเดี๋ยวนะ <laughs> อึนอึนคือแบบตอนนี้มันเหมือนอยู่ในหัวเต็มเลยเฟิร์สก็ไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นยังไงก็ อ่าอาจจะต้องเหมือนแบบมีการที่ ศึกษาอะไรเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะแต่จริงๆเฟิร์สมองว่าคุณอะมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเป็นเป็น professional ในเรื่องเรื่องนั้นที่คุณจะทำแต่อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยน trick หรืออะไรในการที่จะทำอะไรสักอย่างก็ได้นะคะคุณอาจจะกำลังสร้างสร้างสรรค์อะไรสักอย่างในชีวิตคุณอาจจะอ่ะถ้าเกิดว่ามองว่าสมมตินะมันมีความเป็น healer เป็นนักเยียวยานักบำบัดนักสะกดจิตหรือเป็นหมอดูก็ได้เป็นแม่หมอก็ได้พ่อหมอก็ได้ตรงเนี้ยเฟิร์สพูดเลยว่า คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าถ้าสมมติยังไม่เคยทำนะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณลองทำอ่ะ คุณจะรู้สึกดี มันจะเหมือนแบบถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีอ่ะเออเฟิร์สพูดงงป่ะเออเฟิร์สรู้สึกงงว่ะ เหมือนคุณจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณจะรู้สึกว่า มันใช่อ่ะอืมถ้าสมมติยังไม่ได้ลองทำอะไรแล้วมันมีความมันมีความรู้สึกนะว่าฉันต้องทำสิ่งเนี้ยเออมันมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำสิ่งนี้ให้ได้อ่ะ แล้วคุณลองแบบลองไตร่ตรองดูแล้วอะแล้วมันเป็นประโยชน์ด้วยอะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันทำมันอะเหมือนใจมันเรียกร้องอะเนี่ยสิ่งสิ่งนี้แหละ จะทำให้คุณแบบ ไปสู่สิบเหรียญอะถ้าจะก่อนหน้าเนี้ย มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบว่าเจอเรื่องราวอะไรมาเนาะแล้วคุณได้มีการ transform ตัวเองได้มีการเหมือนแบบเข้าใจอะไรต่างๆอืมมันเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวก็ได้นะในตอนนี้เหมือนแบบคุณอาจจะได้ทำไปแล้วก็ได้บางคนอาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ไปแล้วเริ่มทำไปแล้วนะคะเจอกัลยาณมิตรแล้วก็ได้นะคะ เหมือนแบบ หลายๆคนที่เคย โดนเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามหรือเคยสูญเสียเรื่องใดไปก็ตามเหมือนตอนนี้คุณได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาแล้วอืมเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจะพูดว่าอะไรคุณเป็นไทยแล้วอะเออจากที่ไพ่ขึ้นมาเนาะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เจอ partner ยังไม่เจอแบบคนที่มาร่วมร่วมทางเออเส้นทางนะเฟิร์สว่าเร็วๆเนี้ยคุณจะได้เจอ จะเหมือนแบบมาช่วย support เสริมกันด้วย เนี่ย เพราะว่ามันตรงกับสิบเหรียญเนาะเฟิร์สจะอ่านแบบแนวเนี้ย แนวตรงเนี้ย อืม คือดีมากๆทุกคน แล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวดูซิว่า ตอนนี้ทุกๆคนเจออะไรอยู่ ทำไมเฟิร์สถึงต้องตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมา ขอเช็คหน่อยค่ะ ตอนนี้ทุกคนมีเรื่องอะไรกังวลอยู่หรือเปล่า หรือเจอเรื่องอะไรกันอยู่ ขอให้ไพ่บอกหน่อยนะคะ ขออนุญาตทุกคน Nine of Swords สามไม้เท้า ห้าเหรียญ อ่า เจอห้าเหรียญเหรอคะ Queen Queen ดาบ แล้วก็สี่ถ้วย โอเค อาจจะ มันยังเหมือนจะต้องปลดเรื่องของความขาดแคลน อืม อยู่หรือเปล่า หรือคุณเพิ่งเจอสถานการณ์แบบไม่โดนเอาเปรียบก็โดนโกง หรืออาจจะขัดสนติดขัดในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะไม่ใช่การเงินก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของความรัก มันได้หมดเนาะห้าเหรียญถ้าจะแปลไปเป็นทางความรักก็ได้ หรือเป็นเกี่ยวกับการเงินก็ได้ หรือสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ หรือในตัวคุณอะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ สภาวะที่คุณแบบเจออยู่อะ มันยังมีความอยากอยู่ อืม มันยังเหมือนแบบ มันยังไม่ abundant อะ มันยังไม่อุดมสมบูรณ์จริงๆอะ เหมือนคุณต้องค้นเข้าไปลึก อันเนี้ยคุณจะปลดได้อะ ก็เมื่อคุณเหมือนได้เชื่อมกับภายใน แล้วก็เรียนรู้ เขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้โฟกัสตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ย เวลามันเจอสถานการณ์ คุณรู้สึกว่าอยากปุ๊บใช่ไหม ให้คุณแบบรู้ทันอะว่าเนี่ยตอนนี้คุณอยาก แล้วคุณก็วาง อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบสมมติมันมีเหตุการณ์อะไรเนี่ย เหมือนมีภาพขึ้นมาแล้วเนาะว่าเนี่ยคุณจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างเช่นมันมีสิบเหรียญขึ้นมา ให้คุณมีความรู้สึกแบบว่าคุณได้มีมันอยู่แล้วอะ เหมือนแบบมีความสุขในปัจจุบันในตอนเนี้ย ที่คุณมองไปรอบๆคุณอะ มันมีอะไรที่ทำให้มีความสุขบ้าง อืม เอ่อ ดึง energy ตัวเองขึ้นมา ถ้าเกิดมันยังมีความที่ เอ่อ ยังน้อยๆ ยังเซ็งๆ กับไม่รู้ว่าอะไรยังไง เหมือนแบบยังงงๆกับตัวเอง หรือมีความนอย ความเบื่อหน่าย อะไรอย่างเงี้ยในชีวิต ลองดูรอบข้างว่ามีอะไรทำ เออ เหมือนแบบอาจจะการปรับเปลี่ยนเรื่องการนอนอะไรมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า อืม อาจจะมีการ อาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะอยู่ ต่างถิ่นต่างแดนเนาะอืมอาจจะอยู่ต่างประเทศไหมไม่รู้เนาะ ประมาณนั้นนะคะหรืออาจจะ ได้ ทำงานหรืออาจจะได้ไปฉลองในที่แบบไกลๆจากบ้านก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้ได้งานเหรอไปแบบเหมือนลงหลักปักฐานที่ ไกลบ้านก็ได้อืมหรือตอนนี้คนหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเอง อะไรทำนองนั้น แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องอ่ะอีกอย่างหนึ่งเฟิร์สลืมพูดจากที่คุณเป็นเด็กถือดาบใช่ไหมมันจะมีความที่ คุณจะต้องเหมือนเด็ดขาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันมีอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดหรือการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างสมมุตินะเฟิร์สยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ คนที่จะเข้ามาเออมันสมมติมีคนเข้ามาแบบจีบหรืออันนี้อันนี้แบบไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรมันขึ้นมาในหัว มีคนมาจีบมีคนมามอบความรักให้กับคุณแต่ คุณ แต่อะไรเดียวเหมือนแบบ แต่คุณไม่ไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบว่า เป็น ไม่ได้รู้สึกชอบอะเออคุณอาจจะต้องแบบเด็ดขาดในการที่จะปฏิเสธหรือพูดกับเขาไปตรงๆโดยที่แบบไม่ใช้อารมณ์โดยที่แบบ ไม่นู่นนี่นั่นเออทำไมไปเรื่องนั้นได้งงเหมือนกันอ่ะถ้าใครเจอเรื่องอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเฟิร์สหน่อยนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะที่คุณต้องตัดสินใจอ่ะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอืมเหมือนต้องใช้ความเด็ดขาดความที่กล้าเลือกแต่ก็ไม่ใจร้อนเออมันดูไพ่มันแบบออกจะย้อนแย้งนิดนึงเนาะแต่อาที่ที่แบบว่าเน้นๆเลยก็คือดึง energy ตัวเองขึ้นมาถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังแบบยังเคลียร์เรื่องยังอยู่เฉยๆอะอีกอย่างหนึ่งเนาะมันขึ้นมา เหมือนแบบ คุณอยากที่จะสร้างอยากที่จะเป็นสิบเหรียญอยากที่จะมั่นคงอยากแบบว่าเอ้ยมีรายได้ที่มันโอเค อ่ะหนึ่งเลยปลดล็อกเรื่องของอารมณ์ความเบื่อหน่ายแล้วก็ ห้าเหรียญความขาดแคลนเมื่อไหร่ที่คุณยังมีความอยากอยากโน่นอยากนี่อยากนั่นอะไรอยู่มันก็ถือว่าคุณยังขาดอยู่ เขาก็ยังจะไม่ส่งมาให้คุณก็ยังดึงดูดไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณเคลียร์ energy เนี้ย energy ความน้อยๆความเบื่อลองหาอะไรทำเวลาที่เบื่อหาอะไรฟังเพื่อความจรรโลงใจเหมือนเรียนรู้เกี่ยวกับแบบ เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนถ้าเปิดใน YouTube อะเดี๋ยวมันจะมีเด้งขึ้นมาหรือคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรลองศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งสิ่งนั้นก็ได้ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำเลยแล้วสิ่งนั้นอะมันจะเป็นผลดีมากๆสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความขาดแคลนตรงเนี้ยคุณจะผ่านมันไปได้เมื่อคุณได้ตัดสินใจทำอืมแล้วก็เคลียร์ energy หน่อยๆออกไปเออโอเค ถือว่า พอฟังรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมคะทุกคน บางทีเฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สพูดแบบวนไปวนมาเนาะ อ่ะต่อไปเรามาดูไพ่แนะนำจาก Oracle กันมั่งดีกว่าว่าไพ่ Oracle อยากจะ บอกอะไรทุกๆคนนะคะบอกอะไรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะสามใบ อุ๊ย มาแล้วกระเด็นออกมาเลยอ่ะ Set your intention โอ้ย Keep the faith อุ๊ย แป๊บนึงนะคะไพ่ Create silence ใบแรก set intention มันแปลว่าเหมือนประมาณว่า เซตความตั้งใจของคุณ เหมือนอาจจะต้องเหมือนแบบจัดหรือเขียนออกมาก็ได้นะ ว่าคุณตั้งใจจะทำอะไร ตั้งเป้าหมายอะไรต่างๆนานา จดมาเป็นข้อๆก็ได้ ว่าแบบเอ้ยคุณจะทำสิ่งนี้ คุณจะเรียนสิ่งนี้ คุณตั้งใจที่จะอะไรยังไง เออ เหมือนแบบคล้ายๆกับการวางแผนก็ได้ อะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็ไปที่มีอันนี้ใบสามสิบเนาะ แล้วก็ยี่สิบหก ไปที่สิบหก ใบเนี้ยบอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเอง อืม ศรัทธา เหมือนแบบคุณต้องมีศรัทธาที่แรงกล้า คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเหมือนคุณยังมีความกลัว ยังมีความลังเลหรือกังวลในสิ่งที่จะทำ แบบ คือถ้า ถ้าสิ่งที่มัน ที่คุณจะทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วแบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วมันมีคุณค่า ทำแล้วมันได้ช่วยเหลือผู้คนด้วย อืม ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบคุณอัดคลิปลงแบบให้ความรู้ใน YouTube หรือจะเป็นแม่หมออ่านไพ่อะไรเงี้ย แล้วแบบให้เชื่อมั่นในพรสวรรค์ของคุณ คุณเป็นคนไม่ธรรมดานะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ ฟุตมองว่าแบบศักยภาพคุณอ่ะมันสามารถพัฒนาได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลย คือเนี่ยในตอนนี้มีอะไรที่มันทำได้ ลองมอง ลองแบบมองให้เห็น หรือเป็นช่วงของการเคลียร์ตัวเอง หรือการเรียนรู้อะไรก็ตาม ลองแบบโฟกัส ลองโฟกัสสิ่งน่ะ สิ่ง สิ่งหนึ่งอ่ะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณกำลังกลัวอยู่เนาะที่จะทำในสิ่งที่แบบใจคุณเรียกร้องอ่ะ ก็คือต้องแบบดึงความเชื่อมั่น ต้องวางใจ วางใจในแบบ อ่ะ ครูรุประจำตัวคุณก็ได้ เออ ทุกคนจะมีครูรุเนาะ มีครูรุ มีผู้พิทักษ์ประจำตน ก็คือเขาจะคอยแบบส่งบททดสอบนู่นนี่นั่น เออ มาดูว่าแบบคุณผ่านไหม เรื่องนี้ความขาดแคลนคุณผ่านหรือยัง เรื่องความรักคุณผ่านหรือยัง ลองสังเกตดูดีๆ ว่าสิ่งที่มันมากระทบอะ มันสอนอะไรคุณบ้าง มัน มันสะท้อนอะไรคุณบ้าง สมมติมีผู้คนเข้ามาทำให้คุณแบบเสียใจ มีผู้คนทำให้คุณแบบโกรธโมโหอะไรเงี้ย คุณก็ต้องมองดูดีๆว่าเรื่องเนี้ยกำลังจะสอนอะไร อืม ครูรุส่งเรื่องนี้มา มาเทสเพราะอะไร บางคนอาจจะเรียกอาจักรวาลก็ได้ อาจักรวาลเทส ต่างๆนานา ครูรุก็ได้นะคะ แต่เฟิร์นมองว่าแบบหลายๆอย่างเหมือนกำลังคอย support คุณอะอืม เหมือนแบบคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง transform ตัวเอง กล้าที่จะลงมือทำมันมี Queen ดาบขึ้นมาเนาะ มันจะต้องตัดสินใจ เราก็เชื่อมั่น มันต้องมีศรัทธา ศรัทธาที่สำคัญที่สุดคือศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในตัวของคุณเอง จิต จิตข้างในของคุณ คุณ จริงๆคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ อืม เพียงแค่ไม่รู้อะไรมันแบบมาปิดกั้นอะไรอยู่หรือเปล่า อันนี้คุณต้องหาให้เจอ แต่เฟิร์สคิดว่ายังไงสุดท้ายคุณจะหาเจอ คุณจะแบบเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็ผ่านเรื่องนี้ แล้วคุณก็จะได้เริ่มอ่ะ ได้เริ่มสร้าง หรือบางคนอาจจะเริ่มสร้างไปแล้วแต่ แต่อาจจะมีติดอะไรหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ติดอะไรก็ได้ อันนี้ก็ฟังแบบรับพลังงานดีๆไปนะคะ เอ่อ แล้วก็อะไรอีกอะ ลืมเลยจะพูดเรื่องไหน อ่า เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ higher self หรือว่าครูรุผู้พิทักษ์นะ เหมือนก็รู้สึกว่าเหมือนเขาจะคอยแบบแบบ support คุณ คอยสนับสนุนคุณ อืม แต่อาจลองสังเกตนะ เวลาคุณเจอเรื่องอะไร ให้รู้ไว้เลยว่านั่นแหละเป็นบททดสอบที่ครูรุส่งมา เพื่อที่จะให้คุณแบบมีความละเอียดมากขึ้น อืม เหมือนแบบได้เคลียร์ตัวเอง อะไรที่เป็นตัวตนเก่าๆ ตัวตนเดิมๆ อ่ะ ความอย่างเช่นนะ ความขี้เกียจ ความแบบหงุดหงิดง่าย ขี้บ่น โมโห ไม่กล้าลงมือทำ หรือว่ายังมีความที่ติดอะไรอยู่อะไรเงี้ย เขาจะค่อยๆส่งมาให้คุณเห็น เพราะฉะนั้นคุณต้องแบบโฟกัสตัวเองให้ดี มองให้เห็นว่าแบบสิ่งที่แบบมาคุณเจออ่ะ คุณเจอเรื่องราวนั้นอ่ะ เขากำลังสอนอะไร เขากำลังเทสอะไรอยู่ แล้วคุณก็ปรับ แล้วก็สู้ อืม แล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมา ฮึดขึ้นมา อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณจะได้รับคำตอบต่างๆ ตอนคุณอยู่กับความเงียบ อยู่กับความสงบ เน้นความสงบ ความเงียบ บางทีถ้าสมมติว่ามีความคิดมากเนาะ ถ้าสมมติคิดมากคิดเยอะอะไรเงี้ย ก็ลองแบบอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสกับปัจจุบันมากที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของพลังงาน อืม ก็ลืมพูด ถ้าคุณโฟกัสสิ่งไหน เท่ากับว่าคุณเทพลังงานไปที่สิ่งนั้น คุณโฟกัสที่การเล่นโซเชียล ดูหนัง ฟังเพลง แบบสนอง need เนาะ เรียกว่าสนอง need สนองความต้องการ หรือสนองกิเลสตัวเองอะ มันก็จะแบบพลังงานมันก็จะเทไปที่นั้น หรือคุณไปโฟกัสผู้คนคนนั้น พลังงานคุณก็จะเสียไปกับสิ่งสิ่งนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสตัวเอง หาความรู้ให้ตัวเอง ดูแลโภชนาการตัวเอง ออกกำลังกายสนใจตัวเอง เอาพลังงานนั้นนะกลับมาที่ตัวเองอะ เนี่ย เฟิร์สพูดเลยว่าเนี่ย คุณจะเจอความมหัศจรรย์ คุณจะแบบรู้สึกว่าค่อยๆ สมมตินะ ก่อนอันนี้แบบ คุณรักตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้นไปอีก อืม คุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้นไปอีก แล้วคุณจะเริ่มรู้ว่าแบบ เฮ้ย คุณแบบมันมีอะไรที่คุณแบบ ทำเป็นทำได้อีกมากมาย เออ บางคนแบบ ไม่เคยทำกับข้าวอะสมมตินะทำกับข้าวไม่เป็น อยู่ดีๆ เฮ้ย เปิด YouTube ลองทำ ใส่ใจลงไป เออ ผักเผือกแบบนู่นนี่นั่นหั่น เฮ้ย ลองทำ เฮ้ย ทำได้เหมือนกันนี่นา อ่ะ ลองวาดรูป วาดรูปมันดาลา หรือวาดรูปอะไรก็ตาม ที่แบบมันออกมาจากใจ หรือได้เป็นการระบายสีระบายอารมณ์เนาะ มัน มันเกี่ยวกับการที่แบบเหมือนเราได้เคลียร์สภาวะไปด้วยนะในการวาดรูปอะ หรือลอง search ดูก็ได้ค่ะว่าภาพมันดาลาเป็นยังไง มันจะเป็นการเหมือนแบบได้เยียวยาไปในตัวด้วย อืม อันนี้หลายๆคนเฟิร์สว่าถ้าอาจจะเคยลองทำแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยลองแล้วแบบชอบวาดรูปหรือสนใจ ก็ลองได้ เออ แบบเฮ้ย เหมือนเราวาดไม่สวยอะ จริงๆแบบศิลปะเนาะ มันไม่มีความสวยหรือไม่สวย มันขึ้นอยู่กับว่าเรา เราทำสิ่งนั้นแล้วเรามีความสุขกับมันไหม อาหารก็เช่นกัน คุณทำแล้วคุณใส่ใจมันไหม เออ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือคุณอาจจะเขียนออกมาก็ได้ เป็นไดอารี่ หรือเป็นเรื่องราวที่คุณได้ประสบเจอมา เออ เหตุการณ์ที่คุณได้เจอมา ความฝันแต่ละความฝันจดมัน ต่างๆนานา อะไรประมาณนั้นค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหม โอเค ต่อไปเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ Angel Number แล้วกันเนาะว่า Angel Number มีอะไรอยากจะแนะนำทุกคนเนาะ อ่า แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับเฟิร์สนะคะ ก็สามารถติดต่อตะในช่องทางข้างด้านล่างได้เลย เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างแล้ว แล้วก็มีเปิดคอร์สสอนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เป็นคอร์สสอนออนไลน์ ไม่ได้เป็นแบบคลิปนะ เป็นสอนแบบสดอะ เออ สอนสดออนไลน์ แล้วจะบอกว่าอะไรดีอะ อืม สอนทางออนไลน์แบบคุยกันอย่างเงี้ย อืม โดยหมอซี เฟิร์สก็อาจจะแบบช่วยด้วยบ้างนะคะ แต่ส่วนมากถ้าเป็น เอ่อ คอร์สไพ่ อาจจะมีคอร์สไพ่ด้วย คอร์สสอนอ่านไพ่ ก็จะมีหมอซี แม่หมอต้า แล้วก็เฟิร์สสามคนนะคะ รายละเอียดก็เข้าไป เอ่อ ดูใต้คลิปเลยก็ได้ หรือว่า add ไลน์เข้าไปนะคะ เฟิร์สจะใส่รายละเอียดไว้แล้ว แล้วก็คอร์สจิตวิญญาณ คอร์สจิตวิญญาณสองวัน อืม ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ มาดู Angel Number กันนะ Angel Number นะคะ อยากจะบอกอะไรทุกๆคน อุ๊ย มาแล้ว สามศูนย์สาม ยังจะกลัวอะไรอีก อ่า หูย ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ถูกต้องทุกคน อ่ะ ยังจะกลัวอะไรอีก อันนี้เฟิร์สพูดไปหมดแล้วเนาะ อาจจะแบบบางคนเนาะ มันไม่ใช่ทุกคนที่มาฟังเนาะ บางคนอาจจะผ่าน ผ่าน เอ่อ ปลดล็อกเรื่องนี้ได้แล้ว แต่บางคนอาจจะติดเรื่องแบบของความกลัว ความยังไม่กล้า ความแบบกลัวมันจะแบบนู่นนี่นั่น อืม และเนี่ยมายืนยันอีกว่ามันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป คือมันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อืม อะไรที่แบบมันต้องปล่อยก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ เหมือนกับเรายอมศิโรราบ ยอมจำนนนั่นแหละ มันจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิดไป มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็เปลี่ยนแปลงไป เออ สมมุตินะ <coughs> สิ่งของเนาะ คลิปตัด อ่ะ อย่างเช่นสิ่งของเนาะ สมมติว่าจะโดนยึดอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ให้ยึดไป สมมติค่าไฟไม่มีจ่ายตอนนี้ อ่ะ ไหนลองดูซิ ลองแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลองเล่นอะ เออ ลอง ลองเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ จะบอกว่าอะไรดี เหมือนแบบ อ่ะ ไหนดูซิว่า มันจะไม่มีจ่ายจริงหรอ มันจะไม่มีข้าวกินหรอ อะไรเงี้ย ถ้าสมมติคนที่เป็นทุกข์อยู่เนาะ ยิ่งแบบเจอเรื่องของเรื่องการเงินอยู่ ลอง เฟิร์สไม่ได้จะบอกว่าท้าทายนี่ ลอง ลองท้าทาย ลองแบบวัดอะ เออ ลองวัดกันไปเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง อืม อืม ลองปล่อยให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้น เนี่ย แล้วคุณจะเริ่มสนุกนะ หลายๆคนนะ ถ้าเกิดว่าฟังเฟิร์สเข้าใจตรงเนี้ย เรื่องเรื่องเนี้ยที่เฟิร์สพูดอะ เพราะเฟิร์สพูดแบบงงๆเนาะ ถ้าเกิดฟังเฟิร์สเข้าใจอะ คุณ ถ้าแบบว่าเคยแบบทำแบบนี้มาแล้ว เคยแบบเหมือนลองท้าทายดูแล้วอะ เออ เคยแบบเงินแบบในบัญชีแบบจะหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ย อยู่ดีๆมีเงินเข้ามา ก็ลองคอมเมนต์แบบมาแชร์กันข้างล่างนะคะ เพื่อเป็นอาจจะแบบคน คนที่เข้ามาอ่านเนาะ อาจจะแบบเขาเรียกอะไร เป็นแรงบันดาลใจได้ว่าแบบคุณก็ผ่านมาได้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอะ สุดท้ายแล้วอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ครูรู้ของคุณหรือจักรวาลหรืออะไรอะ ไม่ทำให้คุณอดตายหรอก แต่แค่คนเราชอบปรุงแต่งเฉยๆ ไปเครียดกับมัน บางทีมันยังมาไม่ถึงเลย บางทีเรายังมีข้าวกิน ยังมีที่นอนอยู่อยู่ เออ แต่เราก็ไปทุกข์กับมัน อืม เพราะว่าเรื่องมันแบบมันเกิดขึ้นมาแล้วอะ อืม นะคะ อะไรประมาณนั้น ต่อไปค่ะ แปดสาม ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอน ปิ๊ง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  เห็นไหม เลิศมาก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คิดมาดีแล้วใช่ไหม หนึ่งสามสามหนึ่ง อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลย ใช่ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าแบบคุณเหมือนแบบเรื่องอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์คุณอะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณ คุณทำสิ่งนี้แล้วมันอึดอัด หรือคุณอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันอึดอัด หรือคุณทำอะไรได้ที่แบบคุณลองแล้วมันไม่ใช่ตัวคุณ ก็อย่าไปเสียเวลากับมัน สิ่งไหนก็ตามที่ทำให้คุณเสียพลังงาน และถ้าไม่ทำให้คุณพัฒนา อืม จงเลือกที่จะแบบออกมา หรืออะไรก็ตามนะคะ เธอดีพอ อ่า สองสองเจ็ดเจ็ด เธอดีพอ อุ๊ย ไพ่ตกบ่อยมาก เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้โปรดฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เออ อันนี้จริงๆเลยทุกคน คุณจะได้รับคำตอบ ลองฟังความรู้สึกตัวเองดีๆ ลองเข้าไปค้น ลองคอยสังเกตความคิด สังเกตอารมณ์ตนนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆ ตัวคุณอาจจะตอบได้ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องตามหาจากที่ไหนเลย มันอยู่ในตัวคุณหมดเลยนะคะ อ่ะ แปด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  เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการ เออ ปิงปิงปิง เลิศมาก สี่สี่สี่ เธอเท่านั้นที่ทำได้ โอ้โห แองเจิลคือให้กำลังใจสุดๆ สองเก้า เธอไปได้ไกลกว่านี้ ใช่ เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนอะศักยภาพความสามารถ คนเราเนาะ เอาพูดถึงคนเรา ชอบตีกรอบ เออ ชอบตีกรอบ อาจจะแบบตีกรอบศักยภาพตัวเอง อืม แต่ถ้าพูดถึงเนี่ย คนที่มาดูคลิปเฟิร์สอะ ถ้าเป็นพลังงานคุณจริงๆอะ คุณไปได้ไกลมากกว่าเนี้ย ตอนนี้ถ้าเกิดคุณยังแบบคิดว่าแบบ เฮ้ย ฉันทำไม่ได้อะไรเงี้ย ขอให้เปลี่ยนความคิดใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะคะ คิดบวกเข้าไว้แล้วก็แบบดึงตัวเองขึ้นมา คุณถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้หรือได้กระตือรือร้นหรือได้แบบทำอะไรแบบตั้งใจจะทำอะไรอะ คุณโคตรจะทำแบบได้ดีอะ อืม ใจเย็นๆก่อน อ่า แปด อันนี้ เก้าศูนย์เก้าศูนย์ เนาะ แล้วก็ แปดหนึ่ง ใส่ใจให้ ใส่ใจมันให้มากกว่านี้ อ่ะ อีกสักสามใบนะคะ หยิบมาเลย สองสองสามสาม เธอโชคดีมากๆเลยนะ โชคดีที่ได้มาฟังคลิปนี้หรือเปล่า แฮ่ หยอกหยอก ก็อาจจะใช่ก็ได้ แบบ ถ้าสมมติคุณปลดล็อกได้จากคลิปเนี้ย ก็แสดงว่าแบบ เฮ้ย เออ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ หรือเรื่องไหนก็ตาม ปลดล็อกจากคลิปไหนก็ตาม นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่ดี มันถือว่าเป็นความโชคดี เฟิร์สถือแล้วกัน เฟิร์สถือว่าเป็นความโชคดีมากๆแล้ว เจ็ดเจ็ด เราเห็นแล้วว่าเธอพยายามมากขนาดไหน อืม แล้วก็สุดท้ายค่ะ สามศูนย์สามศูนย์ ไม่มีอะไรแน่นอน อันนี้เรื่องจริงเลย เหมือนที่เฟิร์สบอกไปเนาะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่มันเข้ามาต่างๆนานา มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความทุกข์เหมือนกัน ความสุขเหมือนกัน สิ่งของเหมือนกัน คนรักเหมือนกัน สุดท้ายเราก็ต้องจากไปเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องยึดถืออะไรเลย ไม่ต้องยึดอะไรเลย แม้แต่ตัวตนของเราอะ อืม ที่เรายึดไว้ว่าฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ ตัวตนฉันนิสัยแบบนั้น นิสัยอย่างนี้ เชื่อไหมว่าทุกคนน่ะ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ โอเคค่ะ หมาเห่าละ <laughs> เหมือนจะให้หยุดทำคลิป เหมือนจะให้แบบ เออ พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ